สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพนมาชวนกินปลาเผานะคะ เนี่ยน้ำจิ้มน่าอร่อยไหมคะ เนี่ยผักสดๆเลยค่ะ เราเก็บกันอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> อยากกินเมื่อไหร่ก็เดินออกมาเก็บเลยค่ะ อยู่หลังบ้านนี่เอง <laughs> รู้ไหมคะทุกคนผักที่เพนโปรดปรานมาก แล้วก็ดูแลง่ายมากเวลาปลูกอ่ะคือสะระแหน่ค่ะทุกคนเสร็จละเพนตัดโรสแมรี่สองกิ่งนะคะ ผักที่เพนเก็บมาก็เอามาล้างเลยค่ะทุกคน แล้วเพนก็ล้างไปเรื่อยๆ เริ่มจากต้นหอม โรสแมรี่ แล้วก็ ใบสะระแหน่ แล้วก็เนี่ยค่ะผักกาดหอม เพนก็ล้างไปเรื่อยอ่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนอ่ะเคลียร์ทิ้งนิดนึง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวล้างปลาค่ะค่ะเนี่ย ตอนแรกเพนจะล้างน้ำเลือดก็ออกก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเพนจะเอาเกลือค่ะใส่ แล้วก็ล้างล้างจนเนื้อเขาจะขาวนะคะ เนี่ยตัวใหญ่นะทุกคน เดี๋ยวแล้วเพนก็จะบ้างบ้างหน่อยค่ะ เพนทาด้วยน้ำมันนะคะทุกคน เสร็จแล้วเพนก็จะเอาเกลือโรยแล้วโรสแมรี่ กับกระเทียมยัดไส้นะคะทุกคน แล้วเพนก็ใส่ air fryer เลยค่ะ
เพนก็เอาปลามาใส่ air fryer แล้วนะทุกคน เพนก็จะตั้งเวลา สิบนาทีก่อน เพนกด on แล้วก็ มาที่ทอด แล้วเพนก็ เอาแค่สิบนาทีก่อน แล้วเพนค่อยมากลับด้าน แล้วก็กด เริ่มเลย ระหว่างรอเราไปตำน้ำจิ้ม <laughs> ทำสองสูตรนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มหอยซิ่นกับน้ำมะขามค่ะ แต่พวกเพียนจะปรุงสำเร็จไว้ตลอดเลยนะคะ เพราะขาดไม่ได้ค่ะบ้านนี้ แล้วก็ เพนจะผสมตัวนี้ไปค่ะ เอ่อ เพนจะผสมเต้าเจี้ยวไปด้วยค่ะ เต้าเจี้ยว เอาหน่อยนึงนะคะ เอาแค่ครึ่งช้อนโต๊ะ ให้มันเป็นกลิ่นแฝงๆค่ะ จะอร่อย ใส่ถั่วป่นนะคะ คนให้เข้าๆกันแค่นี้เลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมเอ่ย ส่วนน้ำจิ้มที่สองเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เพนจะใส่ อันนี้คือหนึ่งหัวนะคะ ทั้งหมดที่เพนใช้ แต่เพนจะใส่ไปในปลาสองสองกลีบค่ะ แล้วเพนก็ใส่ไปโหลด นี่แบบนี้เลย ชอบหลายแซ่บหลาย แซ่บหลายชอบหลายชอบหลายชอบหลาย อยากแซ่บก็ใส่ไปค่ะ แล้วก็เพนก็จะ หั่น นี้ไปหน่อยนึง แทนรากผักชีค่ะ จะโขลกเลยนะคะทุกคน อองตอมเลยค่ะ ใช้เวลาหน่อย <laughs> พริกเยอะ โอเคและเอาแค่นี้พอค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเพนก็จะปรุง อันนี้ผงนัวเพนใส่ ครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ส่วนน้ำตาลเพนจะใส่แค่นี้พอค่ะ มะนาวเพนจะใส่ลูกหนึ่งค่ะ เพนชอบเปรี้ยวๆเพนจะใส่น้ำมะนาวไปหนึ่งช้อนเนี่ยค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาค่ะทุกคน แล้วก็ เพนจะใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แค่นี้พอค่ะ แล้วก็เพนใส่น้ำต้มสุกนะคะ อืมหอมมากเลยทุกคน เดี๋ยวเทสสิ อืมน่าอร่อยไหม เดี๋ยวเพนจะกลับอีกด้านหนึ่ง โอ้
เอาแบบคริสดีกว่า ก็ นาทีพอ อืมน่ากิน เพื่อนๆเพนหอมมากเลยอดใจไม่ไหวละเพนจะกินตรงนี้เลยแหละ เดี๋ยวค่อย ขอชิมนิดนึง จะเทน้ำร้อนนะเป็นต้มใหม่ละ จุ่มค่ะ จุ่ม เพื่อความรวดเร็ว อืม โหดูผักเพน ไปเล่มล่า อือ นี่ อือดูทุกคนดูเนื้อ อืม แกะไว้ โอ้โห นี่ เป็นชอบกินแบบนี้ โอ้ลืมต้นหอม ผักเยอะ ไม่ก็ ผักเยอะ ลืมต้นหอมผักเยอะเกิน โอ้ my god คำเบิ่มเลยทุกคน นี่ นี่เลย อันนี้จิ้มซีฟู้ดก่อน อืม แต่เพนชอบผสมนะทุกคนเพนชอบผสม อืม ทุกคนดู น่าอร่อยนะทุกคนดู อืม ขอหม่ำละ อดใจไม่ไหว อืม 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 ครับ อืม อืมขออีกคำหนึ่งค่ะทุกคนรออดใจไม่ไหว นี่เลย อืมเมื่อกี้ผักแบบคำโตมากอันนี้ต้องลดละ อืม กี่คำโตเกิน <laughs> หิว หิวค่ะ อืม อุ๊ย อืมเอาใหม่เอาใหม่ทุกคน เก็บแบบคำโตแบบ ต้องหลบกล้องเลยอ่ะ
อือหือทุกคนดูเนื้ออือหือ โอ้โห เนื้อสดดีมากเลยทุกคนว่า เอาอันนี้ลงก่อนค่ะ จะได้เห็นพริกสวยๆ อุ๊บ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  นี่ค่ะทุกคน หม่ำแล้วนะ อืม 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 เพื่อนๆคะ ไม่ไหวแล้วเพียนไปนั่งกินดีๆดีกว่า <laughs> ขอขอตัวไปนั่งกินดีๆก่อนนะคะ ไปแล้วนะเพื่อนจ๋า ไปแล้ว